สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวส่อง ชาวสปป.ลาว สมาชิกใหม่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาทำดวงความรักคนโสดให้กับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายนนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีมีนก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกัน ตรงนี้อาจารย์แบ่งแบบไทยแล้วก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ ลัคนาและราศีตามแบบไทยสามารถดูได้เลยนะคะ หรือคุณสามารถดูได้ทั้งสองแบบถ้าคุณลัคนาและราศีต่างกันนะคะ ดูเช็คได้ทั้งคลิปที่เป็นลัคนาและคลิปที่เป็นราศีนะคะ จะได้รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเหมือนดูดวงส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ ไลน์ณรีลดา 65 ตามหน้าปกเลยนะคะ ถ้าใครถามมาว่าให้อาจารย์ฟันธงเรื่องนู้นเรื่องนี้อาจารย์ฟันธงไม่ได้นะ ตรงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจจะไม่เรื่องราวของคุณก็ได้ มาดูพลังงาน1ใบค่ะ 10 ดาบ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีนคะ10 ดาบขึ้นมาเลยนะคะ เพิ่งจะจบกับความรักนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตเอ่ยนะ กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ แต่ว่าโดนมาหนักเลยนะ <laughs> ขอดูต่อก่อนนะคะ Temperance ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ 3ถ้วย เอ้ยไม่ใช่ 3ไม้เท้าค่ะ Princess of Coins นะคะ เป็นราชินี เป็นอะไรนะ เจ้าหญิงเหรียญนะคะ มี8ดาบเข้ามาด้วย 6เหรียญค่ะ 7ถ้วย 3เหรียญนะคะ The Hermit ค่ะ 7ดาบ 2ดาบค่ะ 1ดาบ 1ถ้วยค่ะ ขออีก1ใบค่ะ 1ไม้เท้า เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับความรักตรงนี้นะคะโดนมา10ดาบอาจารย์รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวความรักที่คุณคนโสดนะคะชาวราศีมีนอาจจะเพิ่งจบกับความรักมาหรือว่าความรักครั้งเก่าเนี่ยมันยังตามมาทำให้เรารู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจอยู่นะคะช่วงนี้คุณพยายาม move on พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะเป็น temperance นะคะพยายามปรับเปลี่ยนชีวิตให้ลงตัวบางคนย้ายที่ทำงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่นะคะเพื่อ ไม่ให้อยู่ที่เดิมสิ่งแวดล้อมเดิมจะได้ลืมกับ ที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกันกับคนรักเก่าหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนย้ายเพื่อความก้าวหน้าย้ายเพื่อ สิ่งที่ดีกว่าอนาคตที่ดีกว่าของคุณก็ได้นะคะตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ไพ่มันดูเฉยๆไปไหมคะเดี๋ยวอาจารย์ลองปรับให้มันดูแบบ ตรงขึ้นมานิดนึงนะคะ คุณกำลังพยายามนะคะมองไปถึงอนาคตนะคะ อนาคตของคุณนะคะสามไม้เท้านะคะหรือว่าคุณเนี่ย ยังอดคิดถึงไม่ได้นะคะกับคนรักที่คุณจากมานะคะเจ้าหญิงเหรียญของคุณคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ มีความน่ารักมีความดื้อดึงนะคะมีความเอาแต่ใจนะคะในขณะเดียวกันเขาเป็นคนที่ดูดีอาจจะสวยอาจจะหล่อแล้วเป็นคนที่รสนิยมดีด้วยนะคะแต่อาจจะใช้เงินเปลืองไปสักหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรกันมากมายนะคะ ที่ทำให้คุณแบบ ต้องเปย์ต้องให้เงินเขาใช้หรือว่าอะไรตรงนี้นะคะเหมือนกับ เขาอะค่อนข้างที่จะมีสังคมอะไรที่มันอาจจะไฮโซกว่าคุณก็ได้นะคะตรงเนี้ยคุณก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันพอละมันแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะคะมันไปกันไม่ได้คุณอาจจะไม่ใช่อะไรที่แบบว่าไฮโซเท่าเขาหรือว่าต้องใช้เงินในระดับที่มันหรูหราขนาดนั้นนะคะในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะประสบกับ ปัญหาธุรกิจปัญหาเรื่องการหาเงินการงานหรืออะไรตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ช่วยคุณประหยัดแต่เขาขอเงินตลอดเลยเห็นไหมคะ6เหรียญคุณต้องหาเงินให้เขาตลอดเลยอะนะคะคุณรู้สึกไม่ไหวอะนะคะตรงนี้คุณก็เลยเหมือนกับพยายามเดินออกมานะมีการทะเลาะกันหรือมีอะไรเวลาเขาขอเงินไม่ได้ก็ทะเลาะกันแล้วก็เดินออกมาจากความรักในครั้งนี้นะคะออกมาตั้งอกตั้งใจนะคะ3เหรียญก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะชาวราศีมีนนะคะเป็น Hermit เป็นไพ่ฤาษีด้วยนะคะทุ่มเทศึกษาค้นคว้าหาความรู้ให้การงานของคุณมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อดไม่ได้นะคะ7ดาบเนี่ยยังแอบส่องเขาชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคะบางทีก็รู้สึกว่า สองจิตสองใจนะเหมือนกับยังรักเขาอยู่ยังตัดใจไม่ได้นะคะแต่ในที่สุดเนี่ยเหมือนกับว่าคุณก็รู้สึกว่าชีวิตอะมันต้องไปต่อจริงๆนะมันจำเป็นที่จะต้อง ตัดใจจากเขานะคะ คุณพยายามตัดใจจากเขานะคะ1ดาบพยายามตัดสินใจมุ่งมั่นนะคะ โฟกัสนะคะกับเป้าหมายกับความสำเร็จของตัวคุณเองนะคะแล้วโชคชะตาก็เหมือนกับว่าพาให้คุณได้มาเจอใครคนใหม่อีกคนหนึ่งนะคะทำให้คุณได้ตกหลุมรักเขานะคะ1ถ้วยรู้สึกอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ1ไม้เท้าเดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่าคนคนนี้เป็นใครอย่างไรนะคะชาวราศีมีน เขาเป็นใครนะคะ หรือเขาเป็นคนอย่างไร เขาเป็นคนที่ขยันทำงานหนักสู้งานหนักนะคะเป็นคนที่อึดมากนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกอารมณ์สวยถึกและบึกบึน <laughs> สู้งานหนักทำงานได้ทุกรูปแบบเป็นคนที่ลุยๆนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่ขยันมากๆเป็นคนที่อึดนะคะทำงานแบบอาจจะหามรุ่งหามค่ำนะคะเป็นคนขยันหรือว่าเขามีภาระอะไรบางอย่างที่ต้องต่อสู้ต้องดูแลครอบครัวต้องแบกภาระเอาไว้นะคะ7ไม้เท้าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานตั้งใจทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่การงานเพราะว่าเขาทุ่มเทกับการงานนะคะกับการสร้างชีวิตของเขามากๆนะตรงนี้ก็เลยทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยรู้สึกแบบ ทึ่งในความสามารถของเขานะคะ1ไม้เท้านะคะคุณอาจจะได้มาเริ่มงานกับเขาเริ่มต้นร่วมงานกันแล้วคุณก็ตกหลุมรักเขาซะแล้วนะคะชาวราศีมีน นะ อาจารย์ดูให้นะคะแล้วเขาจะ พัฒนาความสัมพันธ์หรือเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะลองดูซิถามไพ่ เขารู้สึกเห็นใจคุณนะที่ชีวิตของคุณเนี่ยมันล้มเหลวมันแบบเจออะไรที่เป็นอุปสรรคในความรักตรงนี้มานะคะ ขอดูต่อนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก เขาเข้าใจคุณนะคะเขาเห็นใจคุณ3ถ้วยเขาอยากปลอบใจคุณให้กำลังใจคุณนะคะเหมือนกับว่าเขาก็จะรู้สึกชื่นชอบคุณอยู่เหมือนกันนะคะมี3ถ้วยเข้ามาหรือว่า คนที่เป็น7ไม้เท้าคนนี้เขาเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนเก่าของคุณหรือเปล่านะคะเป็นคนที่ คุณน่ะเคยรู้จักเขาอยู่แล้วนะคะอาจจะได้ร่วมงานกันมาแล้วก็ได้นะคะแต่ณเวลานั้นเนี่ยต่างคนต่างไม่ได้มีความรู้สึกฉันชู้สาวหรือคิดว่าจะมาเป็นแฟนกันได้นะคะแต่เมื่อ อาจจะต่างคนนะต่างเจอกับปัญหาความรักมานะคะมันก็เลยเป็นช่วงที่ เหมือนมีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันเป็นพิเศษนะแล้วก็เลยจากความเห็นใจเนี่ยอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นความรักนะคะ จะเป็นยังไงต่อนะคะเดือนแห่งความรักนะคะ ชาวราศีมีนที่โสดจะเป็นยังไงต่อ ราชาไม้เท้า ราชาถ้วย 10ไม้เท้านะคะ คุณสองคนกำลังพยายามนะคะ ที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ต่างคนต่างก็น่าจะมีภาระหนักในเรื่องของการทำในเรื่องงานนะคะ การทำมาหากินหรืออะไรตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็เหมือนกับ พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ หญิงหญิงชายชายนะคะ หรือหญิงชายชายหญิงตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นได้ทุกเพศนะ มีเรื่องราวอะไรต่อบ้าง Hierophant มานะคะ ต่างคนต่างช่วยเหลือนะคะ ให้ในสิ่งดีๆต่อกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ย ไพ่อยากจะบอกว่าเป็นคนที่มีศีลเสมอกันก็ได้นะคะ หรือชวนกันไปเข้าวัดทำบุญนะคะ <laughs> กิจกรรมตรงนี้นะคะ ทำให้ลืมเรื่องราวร้ายๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือไปทำบุญสะเดาะเคราะห์หรือแก้ชงแก้อะไรที่แบบมันทำให้ธุรกิจการงานของคุณมันติดขัดตรงนี้ก็ได้ หรือมีปัญหาในชีวิตอะไรเข้ามาก็ได้นะคะ เหมือนกับคนนี้เขาก็เพิ่งเดินออกมาจากความรักเหมือนกันนะคะ เนี่ยอาจารย์เห็นทั้ง Tower แล้วก็มีทั้ง8ถ้วยเข้ามานะ เพราะนั้นเหมือนกับคุณสองคนเนี่ยอาจจะแบบเพิ่งมีปัญหานะเกี่ยวกับความรักหรืออะไรบางอย่างปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างหนักมาไล่เลี่ยกันนะคะ แล้วก็มาเจอกันเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือน เป็นช่วงเวลาของคนที่แบบมีความเข้าใจเห็นใจกันพอดีอะนะคะ 10 ดาบกับ8ถ้วย Tower นะคะ อ่ะ จะพัฒนาต่อได้ไหม 6 ดาบนะ หนีนะ อาจจะชวนกันไปเที่ยวที่ไหนนะคะ หนีจากความทุกข์นะคะ จากบรรยากาศเดิมๆ อะไรเดิมๆนะคะ ไปพักผ่อนในที่ที่เป็นธรรมชาตินะ ช่วยเยียวยาจิตใจของกันและกันนะคะ 6 ดาบตรงนี้นะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ย โชคชะตากำหนดนะคะ ให้ได้มาเรียนรู้กันใหม่นะคะ บางทีคุณอาจจะเพิ่งเจอกันใหม่ก็ได้นะคะ หรือรู้จักกันมานานแล้วก็ได้ หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ แต่โชคชะตาเนี่ยทำให้คุณได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในการที่การกลับมาครั้งนี้นะคะ เป็นการกลับมาเพื่อเป็นคู่แล้วอยู่ด้วยกันนะ เป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตหรือเป็นอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นปาฏิหาริย์ของความรักที่ทำให้คุณเนี่ยได้ไปเรียนรู้เรื่องราวความทุกข์ความยากลำบากหรืออะไรของชีวิตความเจ็บปวดของความรักมาก่อนนะคะ ไปผ่านวิบากกรรมทางความรักมาก่อนแล้วถึงจะได้มาเปิดใจมามีใจให้กันมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ในชั้นของความรักต่อกันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคนโสดนะ โอเคนะ คุณก็เป็นคู่กันอยู่ดีแหละนะคะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้เหมือนกับในช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะ ไม่ได้มองกันแบบในเชิงเป็นแฟนหรืออะไรตรงนี้นะคะ แต่พอตอนหลังเนี่ยมันมีความเหมาะสม มันมีความเข้าอกเข้าใจอะไรกันหลายๆอย่าง แล้วเรียนรู้แล้วว่าคุณสองคนเนี่ยมีอะไรที่คล้ายกันแล้วก็เข้ากันได้ดีจริงๆนะคะ ก็เลยพัฒนามาเป็นความรักตรงนี้นะคะ แถมมาในเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ ชาวราศีมีนนะ มีคนมาปลอบใจ มีคนมาดามอกแล้วนะคะ ขอดูซิว่าไพ่จะบอกว่าอะไร Never ending story นะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยที่มันยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะ มันจะได้เริ่มต้นแล้วหลังจากนี้ต่อไปนะคะ มันจะเป็น เรื่องราวนะคะ ที่มันได้ดำเนินกันตลอดไปอ่ะ มันไม่มีวันจบเลยนะคะ ตรงนี้นะ เป็นความรักแบบรักไม่รู้จบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ เพราะนั้นโชคชะตาก็กำหนดให้คุณสองคนได้มาเขียนบทเพลงนะคะ เขียนนิยายรักของคุณกันต่อไปนะคะ รักกันไม่รู้จบ Mending โอ้โห เป็นความรักที่หวานแหวว <laughs> มีความหวานชื่นนะคะ เติมเต็มหัวใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ลึกๆคุณสองคนน่าจะเป็นคนที่โรแมนติกนะ พออยู่กันสองคนก็จะมุ้งมิ้งนะคะ <laughs> น่ารักน่ารักนะคะ หรือมีคำเรียกอะไรกันที่แบบน่ารักน่ารักอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ รู้กันสองคน Poise นะคะ เป็นทางออกที่ดีนะคะ ในการที่คุณได้เข้าใจแล้วก็มาพบกันรักกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีและทำให้คุณสองคนเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอดูไพ่ของชุดนางฟ้านะคะ Angel นะคะ จะบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะคะ คนใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ดูแล้วมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ เขาจะได้ดูแล้วมีความสุขไปกับเราด้วย If you believe <laughs> ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของรักแท้นะคะ ปาฏิหาริย์แห่งรักแท้ก็จะนำรักแท้มาให้คุณนะคะ สำหรับชาวราศีมีนตรงนี้ เจ็บปวดยังไงขนาดไหนนะคะ คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ที่มัน ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขสดชื่นนะคะ ดีต่อใจของคุณยิ่งกว่าเดิมนะคะ ขอดูอีก2ใบ Big Happy Change นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณทั้งสองคนเลยนะคะ จากการที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆ แล้วจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มาเติมความฝันให้เต็ม แล้วก็ทำอะไรอาจารย์รู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยน่าจะช่วยกันสร้างฐานะสร้าง ครอบครัวนะคะ ให้เป็นครอบครัวที่มีความสุข ครอบครัวที่มีความอบอุ่นได้ในที่สุดนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Recovery นะคะ เหมือนกับความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาช่วยกันนะคะ เข้ามาเยียวยาจิตใจของกันและกันนะคะ อะไรที่เคยเจ็บปวดนะ คุณจะช่วยให้กำลังใจ คุณจะช่วยเป็นกำลังใจและคุณจะ ไม่ยังไงอะไม่ทำร้ายกันอะไรแบบนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หลังจากเจอความรักร้ายๆมาแล้ว คุณก็จะได้เจอกับด้านที่สดใสด้านที่สวยงาม ด้านที่ดีๆของความรักกันแล้วนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ อาจารย์ณรีก็ดีใจด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เจอก็ขอให้ได้เจอในเร็ววันนะคะสำหรับคนโสดเราชาวราศีมีนตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ